จะเป็นยังไงเมื่อครอบครัวหนึ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงมันคือทางผ่านไปสู่ประตูนรกสวัสดีครับพบกับแชมป์สตูดิโอวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสยองขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของทาง Netflix เรื่อง The Deliverance หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยอันดราเด เกรนโคส แอนโทนี บี เจนกิน และโมนิก ขณะเอโบนี่ให้ลูกชายคนเล็กช่วยตกแต่งบ้านใหม่สักพักเธอก็ชวนเขาให้ไปทำอาหารเย็นด้วยกันส่วนลูกชายและลูกสาวของเธอตอนนี้แม่ของเธอพาไปร่วมนมัสการอยู่ที่โบสถ์ที่โต๊ะอาหารเมื่อเอโบนี่ได้ยินแม่บ่นเรื่องฝีมือทำอาหารเธอก็บ่นกลับว่าเราตกลงกันแล้วถ้าแม่จะมาอยู่กับเธอห้ามก้าวก่ายนั่นเลยทำให้ลูกๆขำและพอลูกคนเล็กอยากดื่มนมเพิ่มแต่เธอไม่ให้ดื่มโดยอ้างลูกแพ้แลคโตสลูกก็บ่นยังไม่เคยตรวจแม่หรือเอโบนี่จะรู้ได้ไงขี้เหนียวเองหรือเปล่าเธอที่โมโหเลยตีปากลูกๆเลยกลัวแม่เลยเข้าไปเช็คเธอดื่มหรือเปล่าและพอเห็นเธอไม่พอใจแม่ก็ออกไปทำงานตกดึกขณะลูกๆคุยกันก็ทำให้รู้ตอนนี้เอโบนี่แยกกันอยู่กับสามีเพราะเธอชอบดื่มส่วนสามีก็ทำงานอยู่ที่อิรักเขาที่ต้องการได้ลูกๆไปอยู่ด้วยจึงติดต่อมาหาลูกอยู่เสมอๆจังหวะที่เอโบนี่กำลังเครียดเพราะรายรับไม่พอรายจ่ายจู่ๆแมลงวันก็บินมาเกาะเธอที่รำคาญเลยไปหาต้นตอกระทั่งรู้มันออกมาจากห้องใต้ดินเธอเลยไปปิดประตูเพื่อไม่ให้มันขึ้นมาได้อีก หลังทุกคนหลับจู่ๆลูกคนเล็กก็ลุกขึ้นมาดื่มนมแล้วพอเห็นมีนกบินมาชนกระจกก็ออกไปยืนจ้องมันวันต่อมาขณะเอโบนี่พยายามจะขอกู้เงินลูกๆที่เดินกลับมาจากโรงเรียนก็ถูกเด็กมุมถนนกลั่นแกล้งในขณะที่เธอก็พบลูกชายแอบมีเงินเก็บและซ่อนเหล้าไว้ทำให้เธอไม่พอใจมาก ด้านเอโบนี่เมื่อเห็นลูกๆกลับมาก็เข้าไปต่อว่าลูกชายเพราะคิดว่าลูกดื่มแต่แท้จริงเขาซ่อนมันจากเธอเธอที่เห็นเขาร้องไห้และได้รับบาดเจ็บกลับมาเลยไปถามจากลูกสาวซึ่งพอรู้เขาโดนกลั่นแกล้งเธอก็ไปเล่นงานเจ้าเด็กพวกนั้นเมื่อเอโบนี่กลับมาบ้านแล้วโดนแม่บ่นจะเป็นตัวอย่างให้ลูกๆได้ไงถ้ายังทำตัวแบบนี้เธอก็บ่นแม่กลับแม่ไม่มีสิทธิ์มาสอนเธอด้วยซ้ำเนื่องจากแม่เองก็แย่เหมือนกันอีกอย่างก็มีแต่คนที่โบสถ์เท่านั้นที่แม่จะหลอกได้ขณะเอโบนี่กำลังหงุดหงิดแล้วเห็นลูกคนเล็กพูดและเล่นอยู่คนเดียวเธอก็สั่งให้ลูกอย่าทำแบบนั้นครับ ตกเย็นจังหวะที่ทุกคนมานั่งดูหนังด้วยกันเอโบนี่ก็บอกจะจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวส่วนเรื่องโทรศัพท์ไม่ต้องรีบเพราะสตีฟ จ็อบส์ยังจะผลิตออกมาอีกเรื่อยๆลูกสาวเลยบ่นเบื่อความจนซึ่งลูกคนเล็กก็เบื่อเหมือนกันเลยบ่นตามพี่ทำให้เอโบนี่เซ็งมากด้านเอโบนี่แม้จะรู้สึกมีอะไรบางอย่างแปลกๆที่บ้านหลังนี้แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจและก็ไม่ได้รู้เลยลูกคนเล็กมักแอบลงไปที่ชั้นใต้ดิน ส่วนแม่เมื่อไปทำคีโมก็ถูกใจบุรุษพยาบาลเลยอ่อยเขา นั่นเลยทำให้สาวๆไม่พอใจแต่แม่ก็ไม่แคร์แล้วพอทำคีโมเสร็จเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ก็ทักเนื่องจากแม่ไม่ได้จ่ายค่ารักษามากกว่าสองเดือนแม่เลยเพิ่งรู้ที่นี่งดรับประกันมาหนึ่งปีแล้วและก็เป็นเอโบนี่ที่จ่ายแทนมาโดยตลอดเมื่อเอโบนี่เมากลับมาบ้านและพบแม่รออยู่ก็ขอให้แม่อย่าเพิ่งด่าแต่แม่ก็ไม่ได้เจอด่าแถมยังพูดอะไรไม่ออกด้วยเนื่องจากรู้เรื่องที่เธอจ่ายค่ารักษาให้แล้วเธอเลยบอกงั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรตกดึกเอโบนี่ก็ฝันแปลกๆว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเธอที่สะดุ้งตื่นแล้วได้ยินเสียงดังอยู่ที่ด้านล่างเลยลงไปดูทว่าก็ไม่พบใครมีเพียงประตูห้องใต้ดินถูกเปิดอยู่ทำให้เธอโมโหมากจังหวะที่เอโบนี่ไปอ้วกเพราะความเหม็นของห้องใต้ดินลูกชายก็มาทวงเงินเธอเลยถามไปเอาเงินมาจากไหนกระทั่งรู้เขาได้มาจากพ่อและเขาก็รวบรวมมาโดยตลอดเพื่อจะเอาไว้ใช้ไปจากที่นี่ให้พ้นๆจากเธอเธอที่โมโหเลยลงมือซึ่งเขาก็เผลอผลักเธอกลับแต่พอตั้งสติได้ก็ขอโทษเธอเลยเข้าไปทุบตีลูกชายคนเล็กที่มาเห็นเลยจะเข้าไปห้ามทว่าก็พลาดหกล้มเธอเลยต้องรีบไปดูลูกคนเล็กก่อนจากนั้นเมื่อทุกคนนอนหลับหมดแล้วเธอก็เข้าไปง้อลูกชายพร้อมกับคืนเงินให้และขอให้เขาอย่าไปจากเธอเลยรุ่งเช้าเมื่อเอโบนี่เรียกช่างมาดูที่ห้องใต้ดินก็พบมันมีซากแมวอยู่ช่างเลยช่วยเคลียร์ทว่าเธอก็ไม่มีเงินจ่ายเลยจะให้ช่างไปเอาจากเจ้าของบ้านคนเก่าลูกชายจึงจ่ายแทนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหน้าที่จากกรมกิจการเด็กตามหาตัวเธอเจอจนได้จึงเข้ามาทักเธอทำให้เธอเครียดมากเมื่อเจ้าหน้าที่คุยกับเอโบนี่ก็บ่นเรื่องเธอเปลี่ยนที่อยู่บ่อยและเดาเธอคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิมคือชอบทำร้ายบุตรเนื่องจากเห็นรอยช้ำที่แขนของลูกคนเล็กทว่าลูกๆก็ปกป้องเธอโดยไม่ยอมปริปากบอกอะไรเจ้าหน้าที่ที่อยากช่วยแต่ทำอะไรไม่ได้เลยฝากนามบัตรไว้ให้กับลูกสาวครับ จังหวะที่เจ้าหน้าที่ขอตัวกลับแล้วแม่กับเอโบนี่เดินไปส่งก็เห็นหญิงปริศนาจ้องมองมาที่ลูกคนเล็กทั้งคู่ที่คิดว่าหล่อนมากับเจ้าหน้าที่เมื่อตะกี้เลยไม่ได้สนใจณงานวันเกิดเมื่อเอโบนี่มอบโทรศัพท์ให้เป็นของขวัญลูกสาวก็ดีใจเธอที่เห็นลูกมีความสุขเลยพลอยมีความสุขไปด้วยเมื่อเอโบนี่สั่งลูกคนเล็กให้ขึ้นไปนอนสักพักพอเธอเดินไปที่ครัวเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากห้องใต้ดินจึงเปิดเข้าไปดูแล้วก็พบลูกชายละเมอเอาหัวโขกประตูทำให้เธองงเขาลงมาตั้งแต่เมื่อไรแล้วลงมาทำไมเขาเลยบอกเขาเล่นอยู่กับเทรเพื่อนจากหลุมที่อยู่ในห้องใต้ดินแถมบางครั้งก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขาด้วยเธอที่เห็นลูกตัวร้อนเลยพาไปเข้านอนหลังเอโบนี่ดื่มจนเมาไม้เธอก็เริ่มทำตัวไม่ดีแม่กับเพื่อนเลยไม่ชอบทว่าเธอก็ไม่แคร์และยังคงดื่มต่อ ซึ่งพอทุกคนกลับหมด เธอก็พบลูกคนเล็กลงมายืนอยู่ข้างล่างอีกแล้ว เธอที่เริ่มโมโหเลยไล่เขากลับไปนอน เมื่อเอโบนี่พลอยหลับ สักพักก็สะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงดังมาจากห้องของลูกๆ เธอที่โมโหเลยเข้าไปด่า แม่ที่ออกไปส่งบุรุษพยาบาล แล้วกลับมาได้ยินเสียงของเด็กๆ ร้องขอความช่วยเหลือก็รีบขึ้นไปดู แล้วก็พบข้าวของในห้องพังเละเทะ โดยที่เด็กๆก็พากันหวาดกลัว เพราะเอโบนี่จะทุ่มใส่กำแพงแม่เลยไล่เธอออกจากห้อง แม้เธอจะบอกเธอไม่ได้ทำ แต่แม่ก็ไม่เชื่อเธอเลย ในขณะที่แม่พาเด็กๆไปส่งที่โรงเรียน ลูกคนเล็กก็สังเกตหญิงปริศนาขับรถตามพวกเรา ส่วนเอโบนี่ก็เครียดที่ลูกๆและแม่มองเธอแย่ พร้อมสงสัยด้านหลังกำแพงที่มันพังเมื่อคืนมีอะไรอยู่ ที่โรงเรียนเมื่อลูกคนเล็กขอไปเข้าห้องน้ำ แต่พอครูอนุญาต เขาก็ถ่ายอยู่ภายในห้องแถมยังปาใส่ครู ส่วนลูกสาวจู่ๆก็มีประจำเดือน แต่ไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำ ทุกคนเลยพากันขยะแขยง โดยที่ลูกชายเมื่อฟังครูสอนก็หัวเราะไม่หยุด ครูเลยโกรธเขามาก ขณะเอโบนี่กำลังทำงาน โรงเรียนก็โทรมาหา เธอที่รู้ข่าวลูกๆของเธอป่วยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ เลยรีบไปโรงพยาบาลทว่าหมอก็ตรวจให้แล้วทุกอย่างปกติดีทำให้เธอไม่พอใจ เนื่องจากหมอน่าจะวินิจฉัยผิด หรือไม่ก็ยังตรวจไม่ครบถ้วน ด้านเอโบนี่ เธอโกรธแม่ที่ไม่เข้าข้างเธอ แล้วช่วยพูดกับหมอ เพราะหมอเหมือนจะบอกเป็นในๆว่าลูกๆของเธอมีปัญหาทางสุขภาพจิตจากการกระทำของเธอ ซึ่งแม่ก็เหมือนจะเห็นด้วยกับหมอ ดังนั้นพอเธอโดนแม่บ่นจึงแขวะแม่ดีตายละ เพราะตอนเธอเด็กๆ แม่ก็ทำร้ายเธอเหมือนกัน แถมยังนอนกับผู้ชายไปทั่ว สุดท้ายเธอกับแม่เลยทะเลาะกันครับ ตกเย็น ขณะเอโบนี่กำลังอาบน้ำลูกคนเล็ก โทรศัพท์ก็ดัง เธอเลยลงมารับโทรศัพท์ แม่ที่เห็นเธอบ่นก็ปล่อยก็แปดเลยพูดเรื่องของพระเจ้า แต่เธอก็ไม่อยากฟัง จากนั้นก็จะเอากางเขนของแม่ออก แต่แม่ก็ไม่ยอม ทันใดนั้นลูกคนเล็กก็เรียก เธอเลยกลับไปหาลูก แล้วก็พบลูกชายกำลังทำร้ายน้อง เธอเลยรีบห้าม ซึ่งก็โชคดีที่ช่วยเอาไว้ได้ ส่วนลูกชายก็เหมือนจะไม่รู้ตัวว่าเมื่อกี้ได้ทำอะไรลงไปในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็มาเยี่ยมเอโบนี่ เพราะเธอไม่ยอมให้ลูกๆไปโรงเรียน เธอจึงระบายให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ทำให้ลูกๆของเธอป่วย ทว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อ เนื่องจากได้คุยกับหมอ และคิดว่าที่ลูกๆของเธอเป็นแบบนี้ เพราะลูกๆคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เธอต้องการ ด้านเจ้าหน้าที่เมื่อถูกเอโบนี่ต่อว่าหล่อนไม่เข้าใจเธอ เพราะไม่เคยมีลูก หล่อนก็บอกหล่อนเคยมี แต่ช่วยอะไรลูกไม่ได้ เพราะเผลอแค่สองวินาทีก็มีรถมาชนลูกของหล่อน ดังนั้นหล่อนจึงมาทำงานนี้เพื่อช่วยเด็กทุกคนที่ถูกแม่แบบเธอละเลย ทำให้เธอรู้สึกแย่มาก ส่วนแม่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ไม่ยอมเลิกลาแล้วจะพบเด็กๆให้ได้ แม่ก็มาช่วยเอโบนี่ไล่เจ้าหน้าที่ ซึ่งพอเห็นหญิงปริศนามาจอดรถที่หน้าบ้านอีกแล้ว แม่ก็ไล่หญิงปริศนาด้วยอีกคน ในเวลาต่อมาแม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากโบสถ์ให้ไปขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่บ้านทว่าศิษยาภิบาลก็ปฏิเสธเพราะโบสถ์นี้ไม่รับทำเรื่องแบบนั้นส่วนเอโบนี่เมื่อออกมาจากบาร์ก็พบหญิงปริศนามาดักรอเพื่อจะบอกมีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอเมื่อเอโบนี่ได้คุยกับหญิงปริศนาเธอก็ได้รู้หล่อนชื่อเจมส์เป็นผู้เผยพระวจนะซึ่งจะไปตามสถานที่ที่พระเจ้าประสงค์ให้ไป จากนั้นเจมส์ก็เล่าเรื่องของบ้านหลังนั้นให้ฟังว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นโดยเป็นสมาชิกอยู่ที่โบสถ์ของหล่อนซึ่งทุกคนก็น่ารักมากแต่แล้ววันหนึ่งลูกของครอบครัวนั้นก็ป่วยเธอเลยไปขับไล่ปีศาจให้ทว่าก็ไม่สำเร็จครอบครัวนั้นเลยถูกครอบงำแล้วเข่นฆ่ากันจนไม่เหลือใครรอดชีวิตซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม่ได้ยินเสียงคนเรียกอยู่ที่ห้องใต้ดินเลยลองลงไปดูและโดยที่รู้สึกแปลกๆแถมยังมีกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรงแม่ที่กลัวเลยหยิบไบเบิลขึ้นมาทันใดนั้นแม่ก็ถูกบางอย่างเข้ามาจู่โจมส่วนเอโบนี่พอได้ยินเรื่องราวที่เจมส์เล่าให้ฟังก็ถามเด็กบ้านนั้นชื่ออะไร แล้วพอรู้ว่าชื่อเทรเธอก็ไม่อยากจะฟังอีกนั่นเป็นเพราะเจมส์บอกจริงๆแล้วนั้นไม่ใช่เทรแต่เป็นปีศาจที่จะมาเอาลูกๆของเธอไป เจมส์ที่เห็นเธอจะกลับเลยมอบนามบัตรไว้ให้ครับเมื่อเอโบนี่กลับมาถึงบ้านและพบเกิดเพลิงไหม้ที่ไม้กางเขนเธอก็รีบไปหยิบถังดับเพลิงทว่ายังไม่ทันจะได้ดับก็พบแม่นอนเสียชีวิตอยู่เธอเลยทั้งตกใจและก็เสียใจมากขณะรถฉุกเฉินมารับร่างของแม่เอโบนี่ที่นั่งอยู่กับลูกๆแล้วคิดถึงสิ่งที่เจมส์บอกก็พาลูกๆออกจากบ้านลูกๆที่เห็นเธอเหมือนกับคนเสียสติเลยแอบโทรหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เลยเข้าไปสำรวจในบ้านแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกๆถูกครอบงำเธอที่ตกใจและรีบจอดรถแล้วไปขอความช่วยเหลือทว่าพอกลับมาลูกๆก็เป็นปกติเหมือนเดิมหลังเอโบนี่ถูกจับไปประเมินสภาพจิตเจ้าหน้าที่ก็มาบอกเธอฉันช่วยได้แค่นี้พวกนั้นจะไม่กักตัวเธอไว้รักษาแต่ลูกๆของเธอจะถูกส่งไปอยู่ในสถานอุปการะของโบสถ์นั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากด้านเอโบนี่เธอตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเจมส์ซึ่งเจมส์ก็ยินดีช่วยแต่เธอต้องแข็งแกร่งขึ้นก่อนถึงจะรับมือกับปีศาจได้โดยการรับเชื่อและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตดังนั้นพอเธอได้สารภาพบาปและต้อนรับพระองค์ก็ทำให้รู้เธอเคยถูกผู้ชายที่แม่พามานอนด้วยทำไม่ดีไม่ร้ายแม้แม่จะรู้แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรคนพวกนั้นส่วนเจ้าหน้าที่เธอพบกับเรื่องประหลาดพอลูกชายคนเล็กรู้ชื่อลูกของหล่อนแถมยังทำท่าเหมือนกับคนถูกผีเข้าเธอที่หวาดกลัวเลยไปปรึกษาหมอหมอเลยจะเข้าไปตรวจทว่าก็ไม่มีพยาบาลคนไหนยอมเข้าไปด้วยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอโบนี่มาที่โรงพยาบาลและแอบพาตัวลูกชายคนเล็กกลับไป เมื่อเอโบนีพาลูกชายคนเล็กไปให้เจมส์ขับปีศาจมันก็สำแดงฤทธิ์โดยกลายเป็นแม่บ้าง ลูกบ้างทำให้เธอหวาดกลัวทว่าเจมส์ก็ยังขับไล่มาต่อไปโดยมีเธอคอยช่วยสวดอ้อนวอนด้วยอีกแรงลูกชายกับลูกสาวของเธอเลยเริ่มได้รับการปลดปล่อยทว่าเจ้าปีศาจก็ได้หลุดจากพันธนาการเสียก่อนมันเลยมาจัดการเจมส์ด้านเจมส์พอเห็นเอโบนี่ก็ขอโทษที่ช่วยเธอไม่ได้แต่ถ้าเธอเชื่อและไม่กลัวเธอจะช่วยลูกได้สำเร็จเธอที่เห็นเจมส์ไม่รอดแล้วเจ้าปีศาจหนีลงไปอยู่ที่ห้องใต้ดินเลยไล่ตามมันไปจังหวะที่เอโบนี่ตามไปขับไล่เจ้าปีศาจมันก็หลอกเป็นลูกของเธอแล้วพอเธอเผลอมันก็เข้ามาเล่นงานเธอซึ่งเธอก็สู้มันไม่ได้เลยทว่าขณะที่ใกล้จะสิ้นลมเธอก็นึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกับลูกๆและคำพูดของเจมส์ที่เคยบอกเธอสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้ดังนั้นเธอเลยฟื้นขึ้นมาในขณะที่เจ้าปีศาจก็พยายามบอกแกจะสู้ทำไมในเมื่อไม่มีใครต้องการแกทว่าเธอก็ไม่เชื่อคำโกหกของมันเลยขับไล่มันในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่กลัวแต่พอเธอมีความเชื่อแล้วมันกำลังจะถูกขับออกก็พยายามอ้อนวอนเธอในขณะที่เธอก็ยังคงพูดภาษาแปลกๆและขับไล่มันต่อไปสุดท้ายมันเลยถูกเผาแล้วกลับลงหลุมส่วนลูกๆของเธอก็ได้รับการปลดปล่อยหลังทุกอย่างจบลงเจ้าหน้าที่ก็มาเยี่ยมเอโบนี่และเชื่อในสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังแล้วพร้อมเปรยอยากมีศรัทธาแบบเธอเธอเลยมอบสร้อยไม้กางเขนให้กับเจ้าหน้าที่ไปหกเดือนต่อมาหลังศาลเยาวชนได้รับคำอุทธรณ์จากกรมกิจการเด็กเอโบนี่ก็ได้ลูกๆคืนแล้วพาลูกๆไปหาสามีพอหลังจากนี้เธอจะลองพยายามกันอีกสักครั้งนั่นเลยทำให้ลูกๆดีใจมากก่อนจบหนังได้บอกเล่าเรื่องราวว่าหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตของลาโตยาแอมมอนและบ้านดังกล่าวยังคงร้างจนกระทั่งถูกรื้อไปในปี สองพันสิบหก ทว่าก็ยังมีคนแจ้งมาว่าเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในบริเวณนั้นมาจบจนถึงทุกวันนี้สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเอโบนี่ที่พาลูกๆย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีปีศาจลูกๆของเธอเลยถูกครอบงำเธอได้รับเชื่อในพระเจ้าและทำการขับไล่วิญญาณสุดท้ายลูกๆทุกคนเลยรอดส่วนชีวิตของเธอก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Deliverance หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหนึ่ง คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ